หากคุณเป็นอีกคนที่ต้องการห่างไกลจากโรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน ความดัน ไขมันอุดตันในเส้นเลือด ปวดข้อ ปวดเข่า ภูมิแพ้ อัมพฤกษ์อัมพาต โรคต่างๆ เหล่านี้พร้อมจะฆ่าชีวิตคุณได้ทุกเมื่อ กันไว้ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป เพียงแค่คุณวางใจให้โพชงดูแลสุขภาพของคุณ ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพโพชง เครื่องดื่มสมุนไพรสกัดจากพฤกษชาติ ผ่านการคัดสรรวัตถุดิบจากสมุนไพรถึง 32 ชนิด เพื่อสุขภาพที่ดีของคุณ ปลอดภัยได้รับการรับรองจากองค์การอาหารและยา โปรโมชั่นพิเศษ โพชง เครื่องดื่มสมุนไพรและพฤกษชาติปกติ 1 ขวด ราคา 1,850 บาท ลดเหลือเพียง 1,500 บาทเท่านั้น แถมฟรี โพชงขวดเล็กอีก 1 ขวด และคุ้มยิ่งขึ้น หากซื้อ 2 ขวดในราคา 3,000 บาท แถมฟรีอีก 1 ขวดใหญ่ทันที เลือกดูแลสุขภาพดี เลือกโพชง
ความดันโลหิตสูงเนี่ยนะครับเกิดได้จากหลายสาเหตุ และก็มีสาเหตุทำให้เกิดความดันโลหิตสูงโรคบางอย่างก็มีเยอะแยะนะครับเนาะอย่างถ้าหมอยกตัวอย่างเป็นพูดให้ฟังเนี่ยกรรมพันธุ์บางคนพ่อแม่เป็น ญาติพี่น้องเป็นอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีโอกาสที่จะเป็นความดันโลหิตสูงได้เยอะหรืออายุที่มากขึ้นความดันโลหิตสูงก็จะเจอได้เยอะขึ้นเพราะว่าความแข็งแรงของหลอดเลือดเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับมีความตีบแข็งของหลอดเลือดเพิ่มขึ้นนะครับมีเรื่องความอ้วนโรคอ้วนนะครับโรคเบาหวานนะครับการรับประทานอาหารลดเค็มนะครับเนาะหรือบางคนมีไขมันในเลือดสูงอย่างเงี้ยครับหรือบางคนกินยาบางชนิดเช่นยาแก้ปวด นะครับนะกลุ่มที่ไม่ใช่สเตียรอยด์หรือกลุ่มที่เป็นสเตียรอยด์ก็ตามก็ทำให้ความดันขึ้นได้เหมือนภัยเงียบนะครับบางคนก็บอกเหมือนระเบิดเวลาเพราะว่าคนไข้ส่วนหนึ่งที่มาหาหมอเนี่ยก็มักจะ บังเอิญตรวจพบไปตรวจสุขภาพวัดความดันและความดันขึ้น นะครับคุณหมอหรือคุณพยาบาลก็ไปนั่งให้นั่งพักและก็มาตรวจวัดความดันอีกทีมันก็ยังสูงอยู่อย่างเงี้ยครับพวกกลุ่มพวกนี้ก็บางคนไม่รู้ตัวนะครับเนื่องจากอาการและอาการแสดงมักจะเกิดจากภาวะแทรกซ้อนซะส่วนใหญ่ ดังนั้นบางคนก็มาหาหมอด้วยภาวะแทรกซ้อนเช่นเป็นอัมพฤกษ์ นะครับกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด อย่างเงี้ยครับหรือบางคนมาตรวจเลือดเจอไตวายหาสาเหตุทั้งหลายทั้งปวงแล้วก็ไม่เจอก็เป็นจากความดันก็มีเพราะความดันที่สูงมากอย่างเงี้ยถ้าเขามีความดันโลหิตสูงเนี่ยเรากลัวมากที่สุดคือภาวะแทรกซ้อนจากความดันโลหิตสูงนะครับเนาะเช่นโรคหัวใจอย่างเงี้ยครับ นะครับหรือว่าเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับจากเส้นเลือดสมองตีบหรือแตกก็ตามนะครับพวกนี้ เป็นแล้วเนี่ยไม่หายนะครับ บางคนก็พิการบางคนก็ทุพพลภาพโดยส่วนใหญ่เนี่ยคุณหมอเนี่ยจะแนะนำนะครับว่า1คือ ปรับพฤติกรรมนะครับเนาะการใช้ชีวิตของตัวเองเช่นการรับประทานอาหาร นะครับเนาะการออกกำลังกาย นะครับเนาะการดำรงชีวิตความเครียดอะไรพวกนี้ให้ปรับเปลี่ยนนะครับก็จะช่วยเรื่องความดันโลหิตสูงได้พอสมควร นะครับเนาะหรือว่าบางคนเนี่ยต้องรับประทานยาเพราะว่าการที่เราปรับปรุง ดูแลตัวเองแล้วความดันอาจจะลด หรือว่าควบคุมได้ในระดับที่ไม่ดีหรือคุณหมอก็อาจจะไม่พอใจหรือว่าเริ่มมีภาวะแทรกซ้อนบางอย่างคุณหมอก็ต้องรีบรักษาเพื่อไม่ให้มันเลยเถิดไปจนรักษาไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับแป้งโกะทิศวรรณใยโพธิ์ทองอีกแล้วค่ะวันนี้แน่นอนค่ะเราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพและใครที่บอกว่าอยากจะห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆวิธีการดูแลตัวเองวันนี้เรามีคำตอบให้อย่างแน่นอนค่ะเมื่อสักครู่นะคะอย่างที่คุณหมอได้บอกไปนะคะมาให้ความรู้เกี่ยวกับโรคความดันโลหิตสูงนั่นเองค่ะซึ่งบางคนเนี่ยก็บอกว่าเอ๊ะความดันโลหิตสูงเป็นโรคไกลตัวอาจจะไม่ได้ร้ายแรงอะไรแบบนี้หรือเปล่านะคะบอกเลยนะคะว่าคุณหมอได้กล่าวไว้ว่าโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยอาจจะส่งผลร้ายแรงนะคะให้มีโรคต่างๆตามมาโรคร้ายแรงต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโรคหลอดเลือดสมองค่ะซึ่งโรคหลอดเลือดสมองนะคะก็อาจจะส่งผลทำให้คุณเนี่ยเสียชีวิตได้เลยค่ะเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้จะดีกว่าไหมหากคุณมีตัวเลือกที่จะนำสมุนไพรมาดูแลตัวเองนั่นเองค่ะซึ่งวันนี้สมุนไพรจะดูแลรักษาตัวเราได้ดีจริงหรือเปล่านะคะวันนี้เราก็อยู่กับผู้เชี่ยวชาญที่จะมาให้คำตอบนั่นเองค่ะขอต้อนรับคุณก๊อฟพิสิทธิ์พัฒน์เจริญภักดีค่ะแพทย์แผนตะวันออกผู้เชี่ยวชาญทางด้านสมุนไพรและผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จริงๆแป้งโกะนะไม่เคยมองว่าโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยเป็นโรคไกลตัวเลยคุณก๊อฟเพราะว่าจริงๆคุณพ่อเนี่ยก็ป่วยเป็นโรคความดันโลหิตสูง
ครับ
แต่ทีนี้คุณก๊อฟคะโรคความดันโลหิตสูงก็มาพร้อมกับอีกหลายโรคมากมายเลยซึ่งทำให้หลายๆคนเนี่ยรู้สึกหวั่นกลัวทีนี้เราอยากทราบค่ะว่าสมุนไพรตัวไหนที่จะมาป้องกันโรคความดันโลหิตสูงได้จริงคะ
ก็คือก่อนที่จะพูดถึงเรื่องสมุนไพรนะครับเราต้องผมขอบอกว่าโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยเป็นโรคที่ใกล้ตัวจริงๆและเป็นโรคที่น่ากลัวมากด้วยนะครับซึ่ง
ถูกต้อง
เมืองไทยเนี่ยเรามีข้อมูลบ่งบอกเลยว่าผู้ป่วยนะครับที่เสียชีวิตจากโรคความดันโลหิตสูงหลอดเลือดสมองตีบแตกเกิดจากอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยมีการเสียชีวิตถึงชั่วโมงละ7คนด้วยกัน
เดี๋ยวก่อนนะชั่วโมงละ7 คนเพราะว่าหลายๆคนบอกว่าโอ๊ยตายแล้วป่วยเป็นแค่โรคความดันโลหิตสูงกินยาก็จบแต่ว่าคุณผู้ชมคะทราบไหมคะว่าโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยเขาก็จะมาพ่วงเป็นเวฟเลยค่ะอีกหลากหลายโรคร้ายแรงมีอะไรบ้างคะ
7คนครับ ใช่ครับ สมมติว่าเราเป็นโรคความดันโลหิตสูงเราก็ต้องทานยาของคุณหมอปัจจุบันก็คือทานยาแผนปัจจุบันอาจจะมีผลข้างเคียงทำให้ทำลายตับไตข
ค่ะ ทานยา พวกยาปฏิชีวนะส่วนใหญ่จะมีผลข้างเคียง
ึ้นได้ ใช่ จากโรคความดันโลหิตสูงเองก็คืออาจจะทำให้เกิดการหลอดเลือดในสมองตีบแตกนะครับทำให้เสียชีวิตหรือว่าเกิดอัมพฤกษ์อัมพาตได้
แล้วต้องถามอย่างที่บอกไปว่าสมุนไพรตัวไหนคะที่
ครับ
ช่วยในเรื่องของการรักษาหรือว่าบรรเทาอาการในเรื่องของโรคความดันโลหิตได้บ้าง
ครับผม สมุนไพรถือว่าเป็นแขนงหนึ่งของการแพทย์ทางเลือกนะครับเราจะใช้สมุนไพรเนี่ยในการลดอาการของโรคนะครับหรือว่าเป็นการฟื้นฟูนะครับของโรคความดันโลหิตสูงซึ่งการแพทย์ทางเลือกเนี่ยเราเลือกใช้สมุนไพรนะครับโดยการฟื้นฟูหรือว่ารักษาที่ต้นเหตุโดยการเพิ่มให้ร่างกายเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้มีการไหลเวียนเลือดเป็นปกตินะครับลดไขมันต่างๆนะครับที่เกาะอยู่ตามผนังหลอดเลือดหรือว่าตามออร์แกนต่างๆนะครับโดยสมุนไพรที่ผมจะแนะนำตัวแรกเลยก็คือจะเป็นใบบัวบกจะมีสารสำคัญกลุ่มไกลโคไซด์นะครับนั่นก็คือตัว
ค่ะ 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 ค่ะ
asiaticoside แล้วก็ asiatic acid ซึ่งสารนี้นะมีการวิจัยพบว่าสามารถช่วยลดความดันโลหิตสูงนะครับและที่สำคัญก็คือืจะช่วยในเรื่องของการขับปัสสาวะทำให้ความดันโลหิตเนี่ยลดต่ำลงได้เรายังมีตัว
อ ม ค่ะ ค่ะ
cinnamon นะครับหรือว่าอบเชยนะครับตัวนี้เนี่ยทางประเทศญี่ปุ่นครับมีการวิจัยเลยโดยนำ
ซินนามอน ค่ะ
cinnamon นะฮะ
ค่ะ
มาบดเป็นผงละลายนะครับให้ผู้ป่วยเนี่ย
อืม ค่ะ
ทานก่อนอาหารเช้าแล้วก็ก่อนนอนครับติดต่อกันผลวิจัยออกมาว่าสามารถช่วยลดความดันโลหิตสูงและช่วยลดน้ำตาลสำหรับผู้ป่วยเบาหวานลงได้ครับนอกจากนั้นเรายังมีตัวพลูคาวประเทศเกาหลีครับมีการใช้มาตั้งแต่สมัยโบราณครับในการ
อืม
รักษาโรคความดันโลหิตสูงและไขมันเกาะตามผนังหลอดเลือด
ค่ะ
และจะมีอีกตัวหนึ่งครับซึ่งเราพูดถึงกันบ่อยๆเกือบทุกโรคเลยก็คือตัวเห็ดหลินจือเห็ดหลินจือนะครับมีการบันทึกเมื่อประมาณ
ค่ะ อืม
2,000 ปีที่แล้วของ ตำรับยาจีนนะครับพบว่าสามารถช่วยลดความดันโลหิตสูงได้เช่นเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
โดยเราเอาเทคโนโลยีหรือว่างานวิจัยปัจจุบันครับไปสืบค้นดูเพราะว่าเห็ดหลินจือเนี่ยประกอบด้วยสารกาโนเดอริกซึ่งสารตัวนี้ครับสามารถช่วยลดความดันโลหิตสูงและลดไขมันในกระแสหลอดเลือดได้นอกจากนั้นตัวเห็ดหลินจือเนี่ย
อืม
นอกจากการทดลองหรือว่าสารสำคัญแล้วเราจะมีการทดลองในมนุษย์หรือว่าชั้นคลินิกนะครับโดยประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนำผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูงมาเลยนะครับ 56 คน
ค่ะ ค่ะ 56คน
ก็คือนำมาให้ทานยาเห็ดหลินจือนะครับติดต่อกันเป็นเวลา
ค่ะ
6 เดือน
ค่ะ
โดยพบว่าสามารถลดความดันโลหิตสูงได้ประมาณเกือบ 60% ของผู้ป่วยที่ทาน
โอ้โฮ 60%นี่คุณผู้ชมเรียกง่ายๆว่าเกินครึ่งอีกนะคะที่เห็นผลขออนุญาตถามเพิ่มเติมนิดหนึ่งนอกจากสมุนไพรที่มาช่วยดูแลร่างกายเราแล้วมาป้องกันยังมีวิธีไหนที่มาช่วยป้องกันและเราเนี่ยควรปฏิบัติยังไงกับผู้ป่วยที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงคะ
ก็คือสำหรับใครที่ว่ามีภาวะเป็นโรคความดันโลหิตสูงอยู่แล้วก็ที่อยากทานตัวโพชงครับสามารถรับประทานได้โดยผมก็คือขอแนะนำให้รับประทานห่างจากยาที่คุณหมอจ่ายประมาณ2ชั่วโมงนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืมคือแค่2ชั่วโมงเท่านั้น
ทานแค่2ชั่วโมงใช่ครับเพราะว่าที่เราแนะนำให้ทาน2ชั่วโมงเพื่อเป็นการที่ว่าอยากให้ยาไม่ว่าจะเป็นของคุณหมอหรือว่าตัวโพชงเองเนี่ยออกฤทธิ์ดูดซึมเข้าสู่ร่างกายให้เต็มประสิทธิภาพเหมือนที่เขาบอกว่าใครที่เป็นโรคความดันเบาหวานก็คือต้องทานยาตลอดชีวิตเนื่องจากยาของคุณหมอปัจจุบันครับยารักษาโรคความดันเนี่ยมันไม่ได้เป็นการรักษาแต่มันไม่เป็นการควบคุมให้ความดันโลหิตสูงขึ้นเพราะว่าสูงขึ้นก็คือยิ่งอันตรายใช่ไหมแต่ว่ายาเนี่ยเป็นการควบคุมไว้ไม่ให้สูงเกินไปแต่ไม่ได้รักษาให้มันต่ำลงแต่ตัวโพชงของเรานะครับจะเป็นการรักษาที่ต้นเหตุก็คือทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น
ค่ะ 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 อืม ค่ะ ใช่ ไม่ให้มันสูงขึ้นถูก ใช่เพราะ ค่ะ คือเรียกง่ายๆว่าปรับสมดุลในระบบร่างกายของเราหมดพอระบบต่างๆในร่างกายของเรามันดีขึ้น
ใช่ครับ
มันก็จะส่งผลให้การทำงานต่างๆดีขึ้นโรคภัยไข้เจ็บมันก็เหมือนจะบรรเทาแล้วก็ทุเลาแล้วอย่างนี้โพชงเนี่ยถ้าเราทานไปเรื่อยๆจะต้องมีช่วงพักหยุดไหมเพราะว่าเขาบอกว่าทานยาติดต่อกันเนี่ยมันไม่ดีต่อสุขภาพมันจะเป็นอันตรายไหมคะอย่างนี้
ใช่ครับ และ ก็คือของเราไม่เป็นอันตรายนะครับเนื่องจากตัวโพชงเนี่ยเป็นสารจากธรรมชาติ
ค่ะ
100% นะครับเราไม่มีการแต่งสีกลิ่นรสหรือแม้กระทั่งตัวสารกันเสียในผลิตภัณฑ์โพชงเราไม่มีการเติมลงไปนะครับเรามาจากธรรมชาติ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
100% ครับตรงนี้ก็สามารถรับประทานได้ต่อเนื่องเพื่อเป็นการฟื้นฟูดูแลร่างกายให้มีสุขภาพที่แข็งแรงครับ
อืม อย่างนี้เรียกง่ายๆว่าทานกันได้ทุกรุ่นทุกวัยและทานกันได้ตลอดอย่างแป้งโกะเป็นสาวสะพรั่งแบบนี้ก็อาจจะทานกันไปจนยันแก่ได้เลยแป้งโกะอยากทราบนิดนึงค่ะว่าปกติเนี่ยถ้าคนที่ป่วยเป็นโรคอยู่แล้วแล้วจะทานโพชงควบคู่กับยาที่คุณหมอสั่งมาเนี่ยก็สามารถทานได้แต่ทีนี้ถ้าเกิดแป้งโกะหรือว่าเพื่อนๆวัยเดียวกันหรือผู้สูงวัยที่ไม่ได้ป่วยมีโรคประจำตัวอะไรแล้วอยากจะทานโพชงเนี่ยจะสามารถทานได้ไหม
ครับ ครับ สามารถทานได้ครับเหมือนกับคำกล่าวที่ว่าคนป่วย
ค่ะ
ทานก็อยากหายป่วยใช่ไหมครับคนที่ไม่ป่วยก็อยากมีสุขภาพที่ดี
อืม ใช่ค่ะ
สำหรับคนที่มีสุขภาพที่ดีนะครับทานโพชงเข้าไปเนี่ยก็คือจะช่วยบำรุงร่างกายนะครับกระตุ้นภูมิคุ้มกันโดยตัวโพชงเนี่ยสามารถดูแลได้ทุกระบบนะครับของร่างกายเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการไหลเวียนโลหิตนะครับคุณผู้หญิงนะครับการไหลเวียนโลหิตไม่ดีนะครับผิวพรรณไม่เปล่งปลั่งความงามนะครับหรือว่าแม้กระทั่งโรคประจำตัวต่างๆโรคเบาหวานมะเร็งนะครับสามารถทานได้
ค่ะ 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 ค่ะ
สำหรับใครที่ว่าสุขภาพดีเนี่ยก็คือควรรับประทานเช่นเดียวกันครับ
ค่ะเรียกง่ายๆคุณผู้ชมคะใครที่ประสบปัญหาอยู่แล้วก็เหมือนเอามาบรรเทานะคะให้โรคต่างๆเนี่ยมันค่อยๆทุเลาลงแต่ว่าคุณผู้ชมท่านไหนที่บอกว่าวันนี้แหละอยากจะให้ฉันมีสุขภาพที่แข็งแรงเพราะว่าแป้งโกะเชื่อว่าการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนั่นเองเพราะฉะนั้นค่ะคุณผู้ชมคะหากคุณอยากจะมีสุขภาพที่ดีเริ่มต้นดูแลตัวเองตั้งแต่ตอนนี้ไม่ต้องรอให้แบบโอ๊ยตายละฉันกำลังจะป่วยหรือเปล่าไปตรวจสุขภาพประจำปีมาคุณหมอบอกเนี่ยสุ่มเสี่ยงนะคะรู้สึกกังวลไปอีกเพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งดีๆอยู่ในรายการของเราแล้วนะคะกับเครื่องดื่มนะคะพฤกษชาติโพชงนั่นเองค่ะซึ่งวันนี้มีแต่สมุนไพรอัดแน่นอยู่ในขวดนะคะเรียกง่ายๆว่าใช้สมุนไพรบำบัดร่างกายสวยจากภายในสู่ภายนอกก็สุขภาพดีกันทั่วหน้าอย่างแน่นอนค่ะค่ะ
ครับ ครับผมขอฝากตรงนี้อีกนิดนึงนะครับสำหรับผู้ป่วยหรือว่า ผู้บริโภคนะครับที่สงสัยว่าโพชงสามารถทานร่วมกับยาแผนปัจจุบันได้ไหมนะครับตรงนี้เนี่ยสามารถทานได้นะครับโดยจะช่วยส่งเสริมในการออกฤทธิ์นะครับของยาแผนปัจจุบันหรือว่าตัวสมุนไพรนะครับทำให้ผู้ป่วยเนี่ย
ค่ะ
ลดอาการหรือว่าอาการเนี่ยหายได้ไวขึ้นครับ
แล้วก็ดูแลเรื่องของสุขภาพป้องกันในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆด้วยเอาละค่ะขออนุญาตให้คุณก๊อฟฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านนิดนึงละกันนะคะว่าถ้าป่วยอยู่แล้วถ้าประสบปัญหาอยู่แล้วจะต้องทำยังไงหรือว่ามีวิธีการดูแลรักษาอะไรยังไงแบบไหนบ้าง
ครับ ใช่ครับ ครับผมสำหรับโรคความดันโลหิตสูงนะครับจะไม่ใช่เป็นโรคที่ว่าภัยเงียบที่ทุกคนกล่าวถึงกันแต่ความดันโลหิตสูงนะครับสามารถเกิดอันตรายร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้นะครับสำหรับใครที่เป็นอยู่แล้วหรือว่าที่ยังมีสุขภาพแข็งแรงก็ควรดูแลสุขภาพของตนเองนะครับโดย
ค่ะ อืม ค่ะ
สำหรับผู้ที่มีอายุ 35 ปีขึ้นไปนะครับควรหมั่นเช็คความดันของตัวเองเป็นประจำ
คือไปตรวจสุขภาพประจำปีด้วย
นะครับ ใช่ครับหรือว่าเช็คเองที่บ้านก็ได้ว่าไปร้านยา
ได้เหรอคะ
เนี่ยก็คือเราสามารถตรวจวัดความดันประมาณ 2-3 นาทีเราก็รู้แล้วว่าความดันตัวเองอยู่ที่เท่าไหร่
ไอ้ที่วัดความดันที่เขาต้องเอามาใส่แขนแบบนี้อันนั้นคือเราสามารถตรวจได้เองเลยว่าเราเป็นความดันโลหิตสูงหรือเปล่า
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับความดันปกติเราควรอยู่ที่ประมาณ 120/80 มิลลิเมตรประหลอดครับตรงนี้ก็สามารถตรวจเป็นประจำ
ค่ะ แต่วันนี้จะดีกว่าไหมค่ะคุณผู้ชมคะถ้าคุณผู้ชมหากป้องกันแล้ววิธีที่คุณผู้ชมเลือกป้องกันเนี่ยไม่ใช่เคมีต่างๆที่เอามาทำร้ายสุขภาพตัวเองแต่ว่าเป็นทางเลือกเอาสมุนไพรมาบำบัดดูแลจากภายในสู่ภายนอกพอร่างกายเราแข็งแรงระบบต่างๆด้านในเราแข็งแรงมันก็จะทำให้โรคภัยต่างๆเนี่ยไม่เข้ามาหาเราได้นั่นเองค่ะซึ่งวันนี้เราก็มีความรู้มากมายการป้องกันวิธีการดูแลรักษานะคะหรือใครที่บอกว่าประสบปัญหาไปแล้วป่วยอยู่ตอนนี้คุณพ่อคุณแม่คนที่คุณรักประสบปัญหาอยู่ตอนนี้ก็ให้ท่านนะคะได้มาใช้สมุนไพรรักษานั่นก็คือทางด้านขวามือของแป้งโกะนี่เลยนะคะกับโพชงของเรานะคะเป็นเครื่องดื่มสมุนไพรประมาณ32ชนิดได้ที่รวมอยู่ในขวดแล้วก็
ครับ ครับ ครับ
ทานง่ายอีกด้วยนะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณก๊อฟมากเลยค่ะ โอ้ที่มาให้ความรู้ต่างๆเก็บเคล็ดลับสาระความรู้วิธีการดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะว่าจะต้องทำยังไงหากคุณประสบปัญหาอยู่ตอนนี้นะคะครั้งหน้าจะมีเรื่องราวอะไรดีๆเก็บเคล็ดลับความรู้ต่างๆหรือว่าวิธีดูแลสุขภาพยังไงโรคไหนร้ายแรงที่คุณควรจะป้องกันและดูแลตัวเองนะคะก็ติดตามกันได้ใหม่คราวหน้าค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของเราแล้วแป้งแล้วก็คุณก๊อฟขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ
โปรโมชั่นพิเศษ โพชง เครื่องดื่มสมุนไพรและพฤกษชาติปกติ 1 ขวด ราคา 1,850 บาท ลดเหลือเพียง 1,500 บาทเท่านั้น แถมฟรี โพชงขวดเล็กอีก 1 ขวด และคุ้มยิ่งขึ้น หากซื้อ 2 ขวดในราคา 3,000 บาท แถมฟรีอีก 1 ขวดใหญ่ทันที เลือกดูแลสุขภาพดี เลือกโพชง